สวัสดีครับอีกวันหนึ่งในในโซลนะครับ วันนี้เรามา ตลาดปลานอนอยันจินนะครับ เดินทางมาด้วยรถไฟใต้ดินสายเก้านะครับ มาลงที่สถานีนอยันจินเลย แล้วก็เดินออกมา exit เจ็ด ออกออกจาก exit เจ็ด ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรไม่เกินนะครับ มองขวามือจะมีทางเดินลอดลอดใต้ทางรถไฟมานะครับ ให้เลี้ยวขวาลงมา สภาพไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เดินเดินเลี้ยวขวาลงมา พอเลี้ยวขวาลงมาจะมาออกอุโมงค์ทางด้านหลังนี้ พอ ออกมาใต้อุโมงค์เราก็จะมาเจอตลาดนี่นะครับ ตลาดใหญ่คนเยอะแต่เราเดินดูข้างในว่าบรรยากาศข้างในอ่ะ มันเป็นยังไงมันคล้ายกับที่ปูซานที่เราเคยไปมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดินไปดูกันแต่ด้วยลักษณะโครงสร้างอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะมาเนี่ยทางเดิน เดินไปดูกันครับป่ะ โอ้ โหใหญ่เหมือนกันนะ หมูกุ้งเธอ กุ้งดำ โหปูตัวอย่างใหญ่ แซลมอนกัน โอ้ เยอะครับบรรยากาศคล้ายๆกัน เยอะมาก โอ้ดูปลาดิ ตัวใหญ่มาก เออ จริงครับ อ๋อ อันนี้คือเราหลวมตัวมาแล้วนะครับวันนี้เราก็รวมตัวว่าสิ่งที่เราซื้อมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับซื้อปูหนึ่งตัวสองโลแล้วก็ หอยเนี่ย หอยเป๋าฮื้อเนี่ยครับสี่ตัวสี่ตัวนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาท หมื่นวอนแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เขารวบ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 แถมมามั้งอันเนี้ย มีกุ้งมีหอยมีหอยเชลล์มีอะไรเงี้ย จริงๆเพราะเราต่อแล้วเขาไม่ลดเขาเราเขาแถมนี่ให้เขาก็เลยแถมพวกกุ้งหอยนางรมอะไรอย่างงี้มาให้นะ อันนี้ก็ตกใจเหมือนกันเราสั่งเหรอวะ อันนี้เข้ามาอย่างนี้รวมๆนะครับโลนน่าจะเยอะเหมือนกันแหละ โดยรวมเดี๋ยวรอปูนะปูยังไม่มา มานะครับพระเอกของเรา นี่ ใหญ่มาก อันนี้คือเราเขามาเขานึ่งมาให้เป็นตัวนะครับถ้าเราอยากให้เขาแกะให้เป็นชิ้นชิ้นชิ้นมาเลยอ่ะเขาแกะให้ได้แต่ค่าแกะหมื่นวอนก็สองร้อยเจ็ดสิบ เอ่อคนอย่างเราหรือแกะเองมีความสามารถแกะประจำอยู่บ้านเดี๋ยวแกะเองครับเนี่ย สองหมื่นวอน โอเคมีอะไรในนี้มีเหมือนมันอ่ะ ใช่ป่ะเหมือนมัน โอ้ มันจะประสบความสำเร็จไปเนี่ยแกะเองเนี่ย เนี่ยเหมือนมันเลยอ่ะ ใช่ป่ะ อืมมัน คือเขาต้องเอาข้าวไปผัดไหมปกติเขามีข้าวผัดอ่ะ นี่แกะมาโอ้น้ำนี่ทำไงอ่ะ สรุปกินอิ่มนะครับกับการกินปู แต่ว่าพอเราขึ้นมาจริงๆเราสั่งให้เขาทำข้าวผัดเราให้ให้เขาทำปู ให้เขาทำเอ่อหอยอะไรเงี้ยครับ เราเสียเพิ่มอีกห้าหมื่นสี่ก็อีกพันกว่าบาท โดยรวมก็คือจากจากค่าปู เมื่อกี้สองแสนสองปูหอยสองแสนสองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเพิ่มอีกห้าหมื่นก็เกือบเกือบเอ่อสองแสนเจ็ดเสียประมาณสองแสนเจ็ดขึ้นมา ร้านนี้ก็ถ้าเกิดว่าทริคทริคของคนคนขายของสดนิดนึง อันนี้เข้าใจเองนะครับ คือทริคของขายร้านขายปลาข้างล่างอ่ะ พอขายปูเสร็จใช่ปะก็จะแถมกุ้ง แถมหอย นู่นนี่นั่นมาให้เราเล็กๆน้อยๆแต่ก็เยอะแหละเต็มจานที่ผมถ่ายไปในในในคลิปให้ดูนะครับ แต่สุดท้ายเวลาเราคิดเงินอ่ะอีกุ้งหอยปูปลานั่นนะร้านรับทำเนี่ย ก็คิดเงินหมดนะครับ ก็แต่โอเคประสบการณ์ครั้งนึงอยากกินปูกินปูละปูก็ไม่แพงมาก แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆผมแนะนำว่ามากินตลาดสดนี้ถ้าความคิดเห็นผมนะครับ ไปกินตามร้านอาหารดีกว่า เพราะว่าราคาไม่ต่างกันมาก แต่ว่าปูอย่างที่เขาทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะ overcook ไปหน่อย จะแห้งไปหน่อย ไม่ค่อยอร่อยมากเสียดายของ แต่ไงเราก็มาลองให้เพื่อนแล้วนะวันหลังเพื่อนมาก็ใครอยากลองก็ลองรู้รายละเอียดอยู่แล้วใครไม่อยากลองก็ไปกินร้านอาหารข้างในกัน วันนี้เรากินร้านนี้กันนะครับ ชั้นสองร้านเนี้ยทำให้เรากินแต่ผมว่ามาตรฐานก็ทั่วไปแหละครับ เพราะว่าคนเกาหลีที่นี่เขากินกันเยอะเหมือนกัน ในร้านคนเกาหลีเยอะนะ โอเค วันนี้ตอนนี้จบก่อน เดี๋ยวจะไปเดินเที่ยวไหนอีกที่หนึ่งนะ วันนี้เราปกติตามคอนเซ็ปต์เราต้องกิน แล้วเราก็ต้องไปเดินใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเดินที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ยังนะครับ ยังไม่จบ เดินออกมาจากร้านนิดเดียว มาเจอร้านนี้ คนมารุมมาตุ้มมาก เอ๊ะ มันคืออะไรนะ เราเดินมาดูกัน นี่นะ อยู่ชั้นสองนะครับ โอกุนชิม เนี่ย คนเยอะมากนะ คนเข้าคิวกันเยอะมาก เราก็เลยต้องลองครับ เป็นรายการนะ อันนี้เป็นรายการอาหารที่เป็นของทอด อาหารทะเลทอดรวมนะครับ เนี่ยเขามีสองราคา กล่องเล็กกับกล่องใหญ่นะครับ เห็นไหม หมื่นห้ากับสองหมื่นห้า ไซส์นี้ สองหมื่นห้า ไซส์นี้ หมื่นห้า เยอะอยู่นะ หมื่นห้า ผมลองชุด ชุดเล็ก หมื่นห้า นะครับ เดี๋ยวลอง เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งกินมาใช่ป่ะ เขาทอดสดๆนะ โอป้าทอดกันสดๆตรงนี้ เดี๋ยวลองคุ้มอยู่นะ หมื่นห้า สองหมื่นห้า โอ้เขาเรียกตามคิวเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย เขาบอกนะครับ ชุดเล็ก ชุดเล็ก มีอะไรมั่งวะ มีปลาหมึก มีมันหวาน มี มีปูกระตอยอ่ะ ปูเล็กปูน้อยอ่ะ ประมาณนั้น น่ากิน ทอด ทอดใหม่ๆนะ ทอดใหม่ๆ คนเยอะๆ ดูเลย คนรอกันเยอะมาก อยู่ชั้นสองนะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ปูกระตอยไงล่ะ ปูกระตอยทอดไงล่ะ บันเทิงไหมล่ะ จิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้อยๆ กินก่อน อืม เฮ้ยปลาหมึก เฮ้ย ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก โอ้หมื่นห้า โคตรโคตรดูดิ
คุ้มกว่าที่ไปกินเมื่อกี้
อ่า ฮะ รู้สึกไม่ถูกขึ้นมาเลยพอบอก <laughs> พอบอกพอหมื่นห้านี่ถูกแต่พอก็สี่ร้อยฮะ ก็ไม่ถูกนะ อืม อร่อยนะ อืมคนยังกินเยอะมาก นี่นะ คนเขาเยอะมาก แนะนำมากินนะครับ เนี่ยปลาหมึกอร่อยอยู่นะ นี่กุ้งเลย กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ กุ้งตัวโคตรใหญ่อ่ะ ตายกินหมดไหมเนี่ยมือ ปลา ปู อืม กุ้งเนาะ ตัวใหญ่มาก อร่อยอยู่นะร้อนๆเลยอ่ะ ใครมามากินนี้ดีกว่า อืม อร่อย กุ้งหลายตัวมากเลยนะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าโอ้ยกุ้งเล็กกุ้งน้อยกุ้งกุ้งใหญ่กุ้งเล็กเนี่ย
อันนี้แหลกมันเหรอ
อืม อันนี้มันหวานนะครับ อันนี้กุ้งใหญ่ใช่ปะอันนี้กุ้งน้อยว่ะ โอ้ เฮ้ย อันนี้เด็ดกว่าว่ะเด็ดกว่าปูแล้วเนี่ยอร่อยอ่ะใครมาตลาดปลา มากินกันเยอะ ไปแล้วกินต่อเยอะมากกินคนเดียวหมดไหมเนี่ย ครับสวัสดีครับเมื่อกี้เราไปกินข้าวกันมาแล้วใช่ไหมตามธรรมเนียมเราต้องมาเดินต่ออันนี้ผมเดินมาดูที่ COAX นะครับหอสมุดที่เขาจะฮิตมาถ่าย รูปกันนะเป็นหอสมุดคล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยครับเมื่อกี้มารอบแรกคนเยอะมากคนมหาศาลมาก จนแบบว่าถอยออกไปก่อน คนมาถ่ายรูปมา ผมไม่เข้าผมยังไม่เข้าใจนะตรงนี้เขาทำเป็น exhibition สำหรับ decoration เป็นการโชว์เฉยๆหรือว่าขายหนังสือแต่ดูสภาพหนังสือเขาขายเนาะไม่รู้ขายยังไงอะ หนังสือยับเยินทุกเล่มนะครับคนส่วนมากก็มาถ่ายรูปเล่นกัน ตอนแรกเพื่อนผมก็บอกว่า มาเหอะไม่มีคนคนเกาหลีเขาไม่อินกันที่เนี่ย ที่ไหนได้ คนเกาหลีมหาศาลเลยครับส่วนมากเป็นที่นั่งนะ เป็นที่นั่งเป็น exhibition ผมว่าเป็น decoration เป็นการจัดโชว์เฉยๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีโชว์แสงสีเสียงนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะว่าไปดูที่ข้างบนเป็นอะไรที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ย เห็นเป็นร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์ตรงนู้น อ่าตรงมุมนั้นเป็นร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์เป็นที่นั่งเพราะนั้นผมเลยคิดว่าที่เนี่ยมันเป็นแค่ จะโชว์เฉยๆเป็นการแสดงให้ดูสวยงามเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเฉยๆนะครับ แต่หนังสือนี่หนังสือจริงนะ มาวางไว้เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะคนมาถ่ายรูปเล่นกัน แถวนี้ ผมเดินขึ้นมาสุดด้านบนนะครับ ก็คือเป็นแค่มาถ่ายรูปสวย มาเที่ยวมาเล่น มานั่งกินกาแฟกัน ไม่ได้มีขายหนังสือจริงๆนะ ผมว่า พอไม่เห็นมีขายหนังสือเลย ขายหนังสือที่วางอยู่นั้นนะ ส่วนนั้นเป็นที่นั่งให้คนเล่น แล้วก็มี Starbucks มีกาแฟเปอร์เซ็นต์ สวยๆ ใครอยากมาเดินย่อย ใครอยากมาเดินเที่ยวมาได้เลยนะ แต่ที่ประเด็นสำคัญ ถ้าคุณมาโค โคเอกนะ คุณไม่ต้องมาดูไอ้ร้านนี้หรอก คุณมาดูร้านนี้แป๊บเดียวมาถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าผมมองว่า ณ วันนี้ผมมองว่าข้างนอกอ่ะ เดินเหนื่อยใหญ่มาก ของรถเยอะมาก เอ่อ มีช็อป North Face มีอะไรเยอะมากครับ ข้างในเนี้ย ผมแนะนำ
เออ